น้ำลงมันก็ไกลใช่ไหมเราก็มัวแต่มองไปไกลอะไรเงี้ยแล้วเราก็คืออุตริไงคะ
เออ
ครับ
รองเท้าจริงๆมีใส่นะ
ครับ
ครับ
แต่ดันไปเอารองเท้าที่เขาให้ใส่ในห้องนอนนะคะ
อ่า
ที่เป็นผ้า
เป็น slipper
เป็น
ใช่
อ่า
slipper นางก็แบบเฮ้ยไม่เป็นไรแค่นี้เอง
ครับ
ใส่เดินไปก็แล้วกัน
จริงแล้วแก่แล้วไม่เจียมสังขารอะ
ก็เลยลื่นตกลง
เรียนเชิญพี่ฉอดขึ้นคอนเสิร์ตด้วยแล้วกันนะครับ
ยังวัน
นี่พี่ป๊อป
เนี่ยตัวแม่สุด
พี่ป๊อป
ฮะ
พี่ป๊อปไม่มีสิทธิ์พูดกับนายที่อ๋องรักแบบนี้นะคะ อ๋องบอกเลยนะ
ฉัน น่ะพูดดีอยู่แกน่ะเสียมลงต่ำเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่อ๋องบอกเลยนะพี่
อะไร
คอนเสิร์ตเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีนายนะครับขอโทษนายหรือยัง
โทษครับนายครับ
รักนายครับ
เดี๋ยว
ปกป้อง
ลิ้นยาวใช่ เลียไปเปียกใช่ตรงนั้น
อยู่เป็นอยู่เป็น
อยู่เป็นครับ
เขาเรียกอยู่เป็น
ครับอ่ะพี่แอมจ๋า
จ๋า
รู้สึกไงบ้างที่ต้องมาเจอพี่ป๊อปครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เทคสอง
ถามพี่แอมไม่ได้ถามพี่ป๊อป พี่แอมจ๋า
ค่ะ
โอเคพี่ป๊อปไม่ต้องตอบเนาะ
อ่า
โอเคพี่แอมครับรู้สึกไงบ้างต้องมาเจอพี่ป๊อปจ้ะ
คือที่จริงแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าป๊อปเนี่ยมันเป็นหนึ่งในลูกรัก
ครับ
นะคะเพราะว่าตั้งแต่สมัยเราทำ
ครับ
First Stage Show กันเนาะ
อ่า
ป๊อปก็มาประกวดด้วยตอนนั้นแล้วเราก็เราชอบมากชอบโอ้ยเด็กคนนี้ร้องเพลงแบบถูกใจมาก
ครับครับ เออ
ก็เชียร์อะไรเงี้ยก็ทีมงานก็ยังบอกเราพี่แอมช่วยเก็บกริยาหน่อยเพราะว่า
เออ
จะออกนอกหน้าดูไม่ยุติธรรมไป
ครับครับ
นะคะ
First Date ที่เป็นรายการที่ประกวดร้องเพลงที่พี่แอมเป็นพิธีกรค่ะ
ครับ ใช่
ครับ
ใช่
แล้วพี่แอมเป็นพิธีกรรายการไหนเจ๊งหมดเลย
อ่า
ขอบคุณค่ะนายค่ะขอบคุณค่ะ ก็แต่ไม่นึกเลยไงว่าวันนี้เราจะได้มาร้องเพลง
คู่กัน
คู่กันแล้วอะไรเงี้ยซึ่งก็มีความสุขมากๆเพราะว่า
ครับ
คือถ้าสมมติว่า
ก็ถือว่าตัดสายสะดือมา
ถ้าคู่กับน้องกันอย่างเงี้ย
ครับ
คิดดูสิพี่ก็จะดูเป็นคอนเสิร์ตแม่และเด็กจนเกินไป ใช่ไหมแล้วก็นี่ก็ตัวเล็กๆนี่พี่อยู่กับป๊อปนี่พี่ไม่ต้องอดข้าวนะ
ครับ เออ
สบาย
พี่แบบตามธรรมชาติได้เลยเพราะมันจะเหมือนจิ้งจกแปะอยู่ข้างฝา
ครับ รับจ้างอยู่ข้างครับผม
เป็นฝาใหญ่มากเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
นะครับพี่แอมพี่ป๊อปครับตาพี่แล้วจ้ะ
ครับ
รู้สึกไงบ้าง
นี่มันถามไปทีนี้ว่ะ
ทำไมเปล่านะพี่ออกอยากรู้
ถามลง คืออย่างพี่แอมเนี่ยเราได้เจอตั้งแต่ผมยังไม่เป็นนักร้อง
ครับ
จนตอนนี้เป็นนักร้องละเป็นเบาหวานความดันเป็นอะไรทุกอย่างครบแล้ว
ตอนนี้เป็นเรื้อรังแล้ว
ขอให้หยุดแค่เป็นนักร้องก่อน
เป็นนักร้อง
นะครับเรายังอยากฟังพี่ร้องเพลง
หลังจากนั้นเนี่ยพอได้มีโอกาสเจอพี่แอมแล้วก็คือเราเจอตั้งแต่เขาแบบ สุดยอด
ครับ
เป็นสุดยอดดีว่าของเมืองไทย
ซึ่งตอนนี้สุดยอดกว่าเดิม
มึงหมายความว่าตอนนี้เป็นยังไงเหรอ
ตอนนี้เป็นดีว่าส
ทำไมต้องเติม S ครับพี่
อย่าต้อนกูสิ
อ๋อเหรอ อ้าวนึกว่าพี่คิดแล้ว
เพราะว่าบางทีไม่ได้คิดอะไรไกลอะคิดแบบคิดใกล้ๆเอาแบบไอ้นี่ก็ต้อนจังเลยเหมือนกับคนทำ
ไม่ ก็นึกว่าพี่คิดแล้วผมก็อุตส่าห์ขยี้ให้
อะไรวะ
ปรากฏคิดไม่สุดใช่ไหมยู
คิดไม่ได้คิดไม่สุดคิดคำตอบน้อยๆด้วย
โอเคอ่ะต่อจ้ะ
เอาแค่ว่าเจอกับพี่แอมแล้วก็มีความสุขแล้วก็
จ้ะ
คือวันนี้แทงอะไรพี่แอมเยอะไม่ได้พี่แอมกำลังบาดเจ็บอยู่
เออ
คือ
แต่เตรียมไว้แทงบนเวทีนี้เยอะเลย
อ๋อวันนั้นน่ะแต่ตีนกูหายแล้ว
อ๋อ <laughs> ขอโทษครับคุณแม่ครับ
ฟาดปากเลยนะอุ้ยขออภัยค่ะคิดดังไปหน่อย
โอ้โห
คือจริงๆแล้วพี่คิมเมื่อกี้เราคุยข้ามกันบ้างก็ได้พี่คิมถามพี่เบนบอกลืมเนื้อใช่ป่ะ
พี่สัมภาษณ์ ใช่
พี่แอมมันหนักกว่านั้นอีกลืมร้อง คือนั่งมองไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปทำท่าอะไรอะเอ้นี่มันถึงท่อนกูแล้วนี่หว่า <laughs> ไม่ร้องค่ะ
คุณอ๋องสัมภาษณ์
ยิงยิงยิง
ครับ
คุณบ๊อบเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ
ป๊อบมึงช่วยหลบกูทีได้ไหมกูไม่เห็นกันเลย
นี่
และยังจะใส่หมวกเอ็ก
อ้าว
เป็นการบังลายไปหมดเลย
บังกันมากเลยคือพี่แอมนั่งกับพอดีเพราะพี่แอมตัวเล็กอีนี่มาใครเอากำแพงมากั้นไว้มี
ครับ
partition กั้นด้วยเหรอคะพี่คะมีแบ่งแยก
ต่อให้ ไม่มีผมนะพี่คิมต่อให้ไม่มีผมพี่ก็ไม่ได้อยู่ในสายตากันอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แกรู้ได้ยังไง
เดี๋ยว คนอย่างพี่ถึงไม่ได้อยู่ในสายตาแต่ถ้าสักครั้งหนึ่งน้องกันพี่จะอยู่ในสายเลือดของน้องกัน
โอ้โห
การรู้สึกไงบ้างครับ
ครับผม
พี่คิมพูดมาพี่คิมเปิดแรงมากนะอย่างเงี้ย
ครับ เป็นเกียรติมากครับผมเป็นเกียรติมากแล้วก็รู้สึกว่าพี่ๆทุกคน
เป็นเกลียด
<laughs> พี่ๆทุกคนแบบ
สักครั้งหนึ่งทำทานคนแก่กันครับ
นะครับเอาล่ะ
พี่ๆทุกคนแบบน่าอยู่ด้วยฮะ
ครับ
เหมือนเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยคุ้มครองเรา
อ๋อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจไปอย่างนั้น
ให้เรา ปลอดภัยปลอดภัยครับผม
นะครับเป็นครั้งแรกในการทำพิธีกรที่ผมรู้สึกว่าผมควบคุมอะไรไม่ค่อยได้เลยจริงๆนะครับดังนั้นอ๋องขอกลับมาถามพี่ฉอดอีกหลายๆคนถามเข้ามาบอกว่าจะเห็นการ fighting ของแค่3คู่นี้หรือเปล่าหรือจะมีแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเพิ่มเติมอย่างนี้
อันนี้มันก็ต้องรอดูกันใช่ไหมมันไม่ควรจะบอกอะไรทั้งหมดนะคะเพียงแต่ว่าณตอนนี้สิ่งที่บอกได้ก็แค่เพียงว่าบัตรจะหมดแล้วนะคะ
ครับ ใช่แล้วเมื่อกี้แอบสืบมาเหลือน้อยมากนะครับพี่ฉอด
เหลือน้อยมากนะคะบัตรจะหมดแล้วค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้พี่ฉอด
คุณเบนละ
และเข้าใจว่าน่าจะไม่มีการเพิ่มรอบนะคะ
พี่คะเบนรอเบนขึ้นมาก่อนแต่งหน้าเบนบอกเลยว่า
ครับ
โอ๊ย ช่วงนี้ต้องหาเงินดูแลลูกดูแลผัวด้วย
อ้าว
เพิ่มรอบเถอะครับ
เฮ้ยว่ารอรอบอะไรนะ
ป๊อปบอกว่าเรามีรอบที่ว่างก็คือรอบเที่ยงคืนวันอังคาร
ครับ
อีบ้า
ซึ่ งตรงนั้นใครจะไปดูถามพี่ป๊อปก่อนเล่นไหวเหรอตรงนั้น
อะไรวะอ๋อง เอ้ยคนก็คุยกันเมื่อกี้กำลังสนุกอยู่เลยอะ อะไรวะอ๋อง
เห็นไหม
ควบคุมไม่ได้คราวหลังไม่ต้องเป็นพิธีกร
พี่ป๊อป อ๋องพูดเลยนะ
หาเหรอ
พี่จะให้อ๋องสู้ปะล่ะ
นี่ไงดูแววตาเห็นไหม
แก้มเนี่ยรู้เรื่องกันเยอะอ๋องอะรู้เรื่องพี่เยอะที่สุดเลย
อ๋อง
เอางั้นเดี๋ยว
ถูน้องรักของพี่
เห็นไหมพลิกลิ้นเนี่ยกับพลิกโรตีเลยทีเดียวนะครับนายครับเดี๋ยวให้นายฝากถึงคอนเสิร์ตนี้หน่อยหนึ่งครับ
ค่ะก็คงสั้นๆนะคะว่าไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆมันก็คงเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มาสนุกกันนะคะแค่แถลงข่าวก็ยังสนุกขนาดนี้วันจริงจะสนุกขนาดไหนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือย้ำจริงๆนะคะว่าไม่ว่าคุณเบน ชลาทิศแกจะต้องหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวขนาดไหนแต่เราก็ยืนยันว่าเราไม่มีการเพิ่มรอบนะคะเพราะว่ามันจะมีนักร้องบางคนนะคะที่อาจจะยืนไม่ได้ครบทุกรอบเพิ่มไม่ไหว
ก็ไม่ต้องเดาว่าเป็นใครเนาะ
เนาะมัน
คือแหมพี่คะมันมีแบบ best before อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับ
คือบนเวทีนี้มันก็มีต่างเจนกันนะคะซึ่งพี่ก็ไม่อยากให้มันเกิดความเหลื่อมล้ำว่าบางคนไปต่อไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่แอมดีใจนะ
ก็คิดว่าสองรอบน่าจะพอ
แอมดีใจนะที่มีคิมด้วยเพราะว่าเวลา
คุณพี่คะ
รู้สึกมีอยู่เป็นเพื่อนกัน
คุณพี่คะ น้องไม่เกี่ยวตะกี้นี้พี่ฉอดบอกว่าถ้าไปต่อไม่ไหว คุณพี่น่าจะไปสู่สุคติเลยอย่าพาน้องไป
คุณพี่
โอ้โห
ด้วย คุณพี่อย่าพาน้องไป
คุณพี่เนี่ยกะว่าคุณพี่จะไม่แซยิดแล้วคุณพี่จะข้ามไปเชงเม้งเลย ค่ะ
นะครับ
นะคะแค่ชงให้มันตบกันก็สนุกแล้ว
จริงพี่เราเป็นฝ่ายชงเรานั่งดู happy สุดูนะครับยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ
ถ กค่ะ เราได้ทำบุญกันด้วยนะคะอ๋องค่ะ
ใช่แล้วนะครับซึ่งการทำบุญเนี่ยนะครับรายได้ส่วนหนึ่งเราจะไปมอบให้แก่โครงการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับซึ่งผู้ป่วยในโครงการนี้เนี่ยมีผู้บริจาคไขกระดูกให้แล้วแต่ว่าขาดทุนทรัพย์ในการทำการรักษาครับรายได้ส่วนนี้ก็จะนำไปช่วยในเรื่องของการรักษาพยาบาลนั่นเองนะครับ
และผลบุญก็จะส่งให้นักร้องของเราทั้ง6คนบนเวทีนี้เป็นคนปกติธรรมดากันสักที
ใช่แล้วนะครับ
สาธุ
ก็จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกันนะครับอย่าลืมด้วยละกันนะครับ Stage Fighter Concert สุดแซ่บนะครับเราจะจัดกันครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง6 และ 7 กุมภาพันธ์นี้นะครับเวลา 1 ทุ่มที่ Royal Paragon Hall นั่นเองนะครับบัตรมีหลากหลายราคาเลยครับ 4,000 3,500 3,000 2,500 2,000 และ 1,500 บาทจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้นะครับที่ Thai Ticket Major ทุกสาขานั่นเองนะครับเอาละครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวอ๋องจะให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปร่วมกันบนเวที1ครั้งนะครับแน่เชิญเลยนะครับ ถ่ายภาพร่วมกัน1ครั้งก่อนนะครับ อะไรนะครับมีกี่ครั้งเอาครั้งนี้ให้รอดก่อนครับกับการถ่ายภาพการอย่าชงอะไรมาเปล่าๆพี่ๆนะลูก นะครับ อย่าลืมด้วยนะครับบัตรเปิดจองแล้วนะครับที่ Thai Ticket Major ทุกสาขานั่นเองเดี๋ยวเราย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 4,000 3,500 3,000 2,500 2,000 และ 1,500 บาทนั่นเองนะครับ